I want you to stay.
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุรดาวิทยาวนิชชัย เลขที่ สามสิบ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับห้าค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาเล่าเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ของ รัชกาลที่ เก้า ค่ะ รัชกาลที่เก้านะคะชื่อว่า พระมหาปรมินทร์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ ค่ะท่านนะคะมีเหตุการณ์สำคัญหลายอย่างเลยก็คือ หนึ่งนะคะเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมรัชกาลที่เก้านะคะทรงส่งเสริมโครงการพัฒนาในหลายด้านนะคะ เช่น โครงการพระราชดำริอย่างโครงการอ่างเก็บน้ำเพื่อการเกษตร และโครงการพัฒนาด้านการศึกษาต่างๆค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศก็คือท่านเนี่ยนะคะจะทรงเยือนหลายประเทศเพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ทางการทูตค่ะ สำหรับต่อไปนะคะเป็นการฟื้นฟูวัฒนธรรมไทยค่ะ ท่านนะคะทรงสนับสนุนการอนุรักษ์และพัฒนาศิลปวัฒนธรรมไทย เช่นการส่งการสร้างหอศิลป์และการส่งเสริมงานศิลปะพื้นบ้านค่ะ ลำดับต่อไปนะคะเป็น เหตุการณ์ทางบ้านเมืองนะคะ ท่านนะคะได้มีการเปลี่ยนแปลง ทางการเมืองหลายครั้ง เช่นการรัฐประหารในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า และปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ และการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลต่างๆ ทรงมีบทบาทในการช่วยเสริมสร้างความสงบเรียบร้อยในประเทศค่ะ ลำดับไปนะคะจะเป็นการปรับปรุงกฎหมาย การออกกฎหมายและพระราชบัญญัติที่ช่วยเสริมความยุติธรรมและความเท่าเทียมในสังคมค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาและปรับปรุงประเทศในหลายๆด้านค่ะ ขอบคุณ